สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดูต้นไม้ทำเงิน ทำไมผมถึงเรียกต้นไม้ทำเงินครับ นี่ครับต้นอินทนิน ผมปลูกต้นอินทนินตอนนี้ครับปีครึ่งนะครับ พฤษภาปีหน้าก็จะได้สองปี ต้นโตนะสูงใหญ่ครับ ไม้อินทนินนะครับเป็นไม้ออกดอกสีม่วง ครับ ส่วนใหญ่แล้ว ลำต้นเขาอะจะสวย ดอกจะสวย นี่ครับลำต้น ลำต้นของไม้อินทนิน ท่านผู้ชมต้นใหญ่เลยครับ วัดอยู่ประมาณสองนิ้วได้แล้วครับเนี่ยครับ ความกว้างของลำต้นอยู่ประมาณสองนิ้ว แต่ถ้าลำต้นอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วถึงห้านิ้ว ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน กว่าบาทแล้วแต่ทรงพุ่มนะครับ ทำไมผมบอกต้นไม้ต้นไม้ทำเงินต้นอินทนินที่ผมปลูกนะครับผมปลูกระยะค่อนข้างจะถี่ นะครับ ดูในนี้ก็ได้ครับ นะฮะ ผมปลูกค่อนข้างระยะสามคูณสาม ประมาณ อีกสามปีหรือสองปี ผมก็จะขุดล้อมออกนะครับ ก็จะได้ประมาณลำต้นอยู่ประมาณสี่ถึงห้านิ้ว นะครับสี่ถึงห้านิ้ว เดี๋ยวครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไว้เอาไปปลูกตามหมู่บ้านหรือ ตามปั๊ม นะครับปั๊มน้ำมันนะครับ นี่ครับขึ้นอยู่ที่ ทรงของเขาฟอร์มของเขา นะครับ ถ้าทรงสวยฟอร์มสวย กิ่งก้านติดแตกสวยๆดีๆนะครับก็ราคาก็จะแพง ขึ้นที่อยู่ฟอร์มของไม้นะครับ นี่ครับจากผมซื้อมาต้นละ อินทนินนะครับประมาณสิบบาทนะครับ แต่อีกสามปีปี ก็จะได้ต้นละประมาณก็ประมาณพันกว่าบาท นะครับ ทำไมถึงผมเลือกต้นไม้ทำเงินก็นี่ครับ ถ้าเราขุดล้อม อย่างน้อยต้นละพัน นะครับ สิบต้นก็หนึ่งหมื่นบาท ปลูกประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับ อันเนี้ยสองปีนะครับสองปีลำต้นประมาณสองนิ้วแล้วครับ นะครับ ปีครึ่งอ่ะเกือบสองปีแล้วยังไม่ถึงสองปีดี ลำต้นอยู่ที่ประมาณเกือบสองนิ้วแล้วครับแต่ถ้าสามสี่ปีก็อย่างผมบอกว่าประมาณสี่นิ้วถึงห้านิ้ว ครับถ้าเฉลี่ยปีละนิ้ว ก็น่าจะได้นะครับอันนี้ไม้แค่ ปีครึ่งเองครับยังไม่สองปีนะครับดูฟอร์มของเขานะครับ ดูครับ นะครับ อันนี้ต้นอินทนิน ผมปลูกค่อนข้างจะเยอะนะครับผมกล่าวว่า ประมาณสักห้าปีผมจะล้อมออกไอ้ที่ไหนต้นที่ที นี่นะครับอย่างต้นเนี้ย กับต้นโน้นนะอยู่ประมาณสามเมตร ดูครับเราสามารถล้อมออกได้หนึ่งต้น นะครับ นี่ครับตรงนี้อีก โดยเฉพาะด้านล่างขอบสระที่ผมปลูกไว้ นะครับระยะสามคูณสามนะครับน่ะนี่ครับชนกันแล้วครับ อีกประมาณสองปีถึงสามปีก็สามารถล้อมได้นะครับ เราจะล้อมต้นเว้นต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้นไม้ เราสามารถล้อมขายได้นะครับท่านผู้ชม ดูครับ นะครับ ตลอดแนวไปครับนี่ครับผมเรียกต้นไม้ทำเงิน ต้นไม้ยิ่งโตนะครับราคาก็ยิ่งแพงนะครับต้นเล็กๆก็จะราคาถูกนะครับเนื่องจากฟอร์มเขายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยครับ แต่ถ้าต้นโต ราคาก็จะแพงขึ้นเรื่อย ไม้ยิ่งต้นโตราคายิ่งแพงนะครับ ยิ่งหลายปี ราคาก็ยิ่งสูง นี่ครับ ผมก็ปลูกไว้ตลอดแนวนะครับขอบสระทั้งหมดนะครับ สามารถล้อมขายได้ บริเวณขอบสระเนี่ยผมอยู่ที่ประมาณ สองร้อยกว่าต้นนะครับท่านผู้ชม สระใหญ่อยู่นะครับ ระยะสามคูณสาม นะครับ เช่นเดียวกับประดู่ดอกแดงเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ สามารถล้อมได้นะครับถ้าโตขึ้นประดู่ดอกแดงยิ่งแพงนะครับปลูกยากนะครับ นะครับ เนี่ยผมเรียกว่าต้นไม้ทำเงิน ดูครับท่านผู้ชม อันนี้ต้นตรงสวยอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอให้เขาออกดอกครับถ้าต้นไม้ออกดอกเมื่อไรครับราคาจะสูงขึ้น ไปดูฝั่งถนนได้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ต้นใหญ่ นะครับลำต้นเขาอย่างผมได้บอกครับประมาณ สี่นิ้วถึงห้านิ้วต้นละพันกว่าถึงสองพันละครับอย่างต้นนี้ต้นใหญ่ครับท่านผู้ชม ไม้ยังไม่ถึงสองปีเหมือนกันนะครับ ดูลำต้นได้ครับผมพาไปดู นี่ครับ ลำต้นใหญ่ครับท่านผู้ชมกำไม่มิดแล้วครับดูครับนี่ครับผมกำไม่มิดแล้วครับ นี่ครับ ผมเพาะอ่าเขาผม ผม ปลูกจากเมล็ดนะครับเพาะจากเมล็ดผมซื้อมาต้นละสิบบาทนะครับ ดูครับฟอร์มเขา ผมว่าสวยอยู่นะครับกิ่งเขาสวยอยู่ ดูครับ กิ่งเขาออกแล้ว ย้อยลงนะครับท่านผู้ชมดูครับ กิ่งเขาจะย้อยลงต้นใหญ่นะครับต้นนี้ครับ สามารถขุดล้อมได้ครับ นี่ครับ โซนนี้ครับ ตอนนี้ครับไม้ปีครึ่งนะครับไม่ถึงสองปีดี สามารถขุดล้อมได้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับ อย่างน้อยก็ต้นละห้าร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าขุดล้อมตอนนี้ ดูครับ แต่ผมจะให้เขาออกดอกก่อนครับถ้ายิ่งออกดอกเท่าไหร่ ราคาเขาจะยิ่งแพงเพราะว่าไม้เขาเริ่มออกดอกได้แล้ว นี่ครับ ตลอดแนวนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ ต้นไม้ทำเงินนะครับ เราสามารถปลูกได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ